สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้จะพาเพื่อนๆไปตัดลำไยมาทำสาคูนะคะเพื่อนๆลำไยที่ต้นมีแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะวันนี้ไม่ออกบ้านนะคะ เราจะทำไม่เยอะหรอกนะ ทำแค่พอได้ทาน ลำไยสดๆค่ะต้มเป็นสาคู ลำไยสาคูสด ล้างก่อนนะคะ เก็บเป็นลูกเป็นลูกล้างก่อน กรอบๆค่ะเพื่อนๆ เก็บจากต้นเนี่ยจะกรอบมากเพราะว่าสดๆเลย ล้างสักสองครั้งค่ะล้างเอาฝุ่นออกสองครั้งสามครั้ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวมานั่งคุยกันนะเราไปล้างลำไยก่อนนะวันนี้เล่ายาวหน่อยนะคะ ฟังเบื่อไหมเพื่อนๆอย่าเบื่อนะ วันนี้อยากเล่า วันนี้อยากเล่าให้ฟังว่าเราอยู่อย่างนี้จริงๆ ชีวิตแบบเรียบง่าย ใช้ชีวิตแบบ สบายๆค่ะง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยาก เวลาอัดคลิปเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงนกเนาะ สองข้างทางสองข้างบ้านมีนกเยอะเนี่ยบินโฉบไปโฉบมาเนี่ยก็ใช่ เยอะค่ะเยอะจริงๆ ต้มสาคูไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆวิธีต้มนะ สาคูที่เราจะใช้ จำนวนอยู่ที่เราปริมาณอยู่ที่เรา วันนี้เราจะทำเป็นสาคูลำไยก็ไม่ต้องเยอะจนเกินเพราะเราไม่ทำเยอะนะ สมัยก่อนขายก็จะใช้เพียงครึ่งถุง เพราะว่าเขาจะอิ่มตัวขึ้นมาก็ได้เยอะอยู่ เสร็จแล้วร่อนก่อน ร่อนเอาเศษฝุ่นเศษเม็ดเล็กออกมีนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็เทคืนลงไป น้ำใส่ล้างก่อนค่ะ ล้างสักสองครั้ง การล้างก็คืออสาคูเราเปียก เสร็จแล้วเวลาเราลงไปในน้ำเนี่ยมันก็จะไม่เป็นเม็ดขาวๆแทรกตัวอยู่ข้างในนะคะ ถ้าเราใช้สาคูแห้งๆเทลงไปในน้ำเดือดส่วนมากข้างในมันจะเป็นไม่ไม่สุกอะค่ะมันจะเป็นตากบอยู่นะจะเป็นไข่ขาวๆไข่กบแล้วเขาเรียก เป็นไข่กบ แต่ถ้าสาคูมีการเปียกแบบนี้แล้ว การสุกเขาจะเสมอกันค่ะเพื่อนๆนะเทคนิคมีนิดเดียวเองง่ายๆค่ะ ให้สาคูเราเปียกน้ำก่อนอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราลงไปในน้ำเดือดเขาก็จะสุกเสมอกัน เดี๋ยวเอาผ้าปิดก่อนนะเราเอาผ้าก่อน ปิดไว้แบบนี้แล้วเราก็จะไปต้มต่อค่ะไปค่ะต้มกัน เมื่อกี้ตอนทักทายไมค์ไม่มีนะไมค์ไม่มีเสียงนะไมค์เพิ่งเพิ่งเสียบไฟฟ้าไว้นะคะ ตัดใบเตยสักสองใบ ขยำขยำบีบบีบให้แตกๆกลิ่นออก ทำแบบนี้ค่ะกลิ่นเขาจะออกมาเยอะหน่อย ใบเตยเนาะผ่านการนวดหน่อยก็จะมีกลิ่นฉุนขึ้น มัดแล้วใส่ลงไปแป๊บเดียวก็ได้ ลำไยเราก็อย่าต้มนานมันจะได้ไม่ไม่เละๆต้มนานเกินลำไยจะไม่กรอบลงไปเลย พอน้ำเริ่มจะเดือดแล้วได้ละ ลงได้ละ เทลงไปเลยค่ะ แบบนี้เขาจะสุกไวมาก เพราะว่าเขามีความชื้นอยู่แล้วนะ และเพื่อนๆใส่น้ำตาลค่ะ อย่าหวานเยอะนะคะ เพราะว่าลำไยก็จะหวานนะ ให้ออกแค่ปลาแรมปลาแรมนิดหน่อยก็พอ อย่างเงี้ยเม็ดเวลาสุกแล้วจะสุกเสมอ ล้างแล้วก็ใช้ผ้าขาวบางคลุมไว้สักแป๊บ มีความชื้นแล้วเวลาลงน้ำร้อนจะสุกเสมอค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องให้หวานเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวมีลำไยเนาะ ลำไยก็จะหวาน จืดไปหน่อยเนาะ จืดไปอีกหน่อยก็เติมอีกนิดหน่อย อ่ะ พอละ เนี่ยค่ะ ความข้นเขาจะประมาณเนี้ย พอสาคูเราเริ่มได้เม็ดอย่างนี้แล้วพอแล้วนะคะ สาคูได้เม็ดอย่างนี้แล้วพอแล้วค่ะ ใส่ลำไยเลย ใส่ลำไยลงไปค่ะ กวนให้เข้ากัน มีคนมาหน้าบ้านนะลูก กวนพอเข้ากันแล้วปิดไฟเลยค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยได้ละ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะไปทำหัวกะทิ อย่างนี้ ถ้าเรานวดด้วยน้ำร้อนเนี่ย หัวกะทิเขาจะออกดีค่ะเพื่อนๆ น้ำนิดหน่อย นวดน้ำเย็นไม่ค่อยออกหรอกค่ะ หัวกะทิใช้น้ำอุ่น เพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้นะ กะทิกล่องก็ทานได้อร่อยเหมือนกัน เอามาปรุงสักหน่อยค่ะ ใส่ในเตาแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนิดนึง เติมเกลือป่น แต่ก็ตัดน้ำตาลปิ๊บ เอ่อ โทษที ตัดน้ำตาลทรายอีกนิดนึง ให้ออกปลาแรมปลาแรมจะอร่อย พอได้หัวกะทิมาแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดนิดนึงเพื่อนๆ อันนี้น้ำกะทิไม่มากเราก็จะใส่ไปเพียง ไปเพียงช้อนชาเดียว ช้อนกาแฟเดียวค่ะ ให้หัวกะทิเขาข้นขึ้นเนาะ พอแล้วค่ะ แล้วก็เกลือป่น เกลือป่นออกอย่างนี้เกือบครึ่งช้อนเกือบครึ่งช้อนนะคะ ก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง ให้หัวกะทิเรามีรสชาติประแดมประแดมเท่านั้นนะหน่อยนึง ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะหนึ่งช้อนกาแฟเนาะเมื่อกี้เนาะ แล้วเราก็คนให้ละลายก่อน คนให้แป้งเกลือน้ำตาลละลายดีแล้วก็ไปตั้งไฟค่ะกวนอยู่ตลอดนะเพื่อนๆนะกวน อย่าหยุดนะคะกวนไปเรื่อยๆพอเริ่มเดือดแล้วเราก็ปิดจะได้ไม่แตกมัน เดือดแล้วค่ะปิดเลย ปิดแล้วก็กวนต่ออีกเดียว อย่าเพิ่งวางมือค่ะอีกแป๊บหนึ่ง เพื่อให้กะทิเราไม่จับตัวกันเป็นก้อนๆนั่นเอง อย่างนี้กำลังดีเพราะว่าเดี๋ยวเย็นแล้วเขาจะเหนียวขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ พอเย็นตัวดีแล้วเขาจะข้นกว่านี้อีกนิดนึง คนเขาไว้ค่ะคนเขาไว้อีกสักแป๊บหนึ่ง ให้เขาคลายความร้อน ให้เขาคลายความร้อนลงอีกแป๊บ เป็นไงคะเพื่อนๆน่าทานไหม เป็นไงคะ ข้นๆ อร่อยอร่อย ลำไยกรุบกรอบ สาคูสุกเสมอกัน อร่อยค่ะเพื่อนๆ ลองทำทานนะ ชามหนึ่งก็ตักมาให้เขาก่อนนะ คำเล็กๆแม่ ตักทีละหน่อยทีละหน่อย หวานนิดหน่อยไม่ต้องหวานเยอะ เติมพลังหน่อย ก็จะได้มีแรง ไม่มีหวานเลยก็ไม่ไหวค่ะ ไม่มีน้ำตาลให้เลยก็จะไม่มีแรงเนาะ คนแก่เนาะ แต่หวานเยอะก็ไม่ได้ ใส่กะทิก็เพียงเล็กน้อยนิดหน่อยก็พอ เขาก็จะได้มีอะไรหวานๆ จะได้มีแรงว่างั้นเถอะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ